สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อร่อยพุงนะครับวันนี้เราจะมาทำ ต้มยำเห็ดน้ำใสกันนะครับก็จะเป็นต้มยำเห็ดรวมนะฮะเห็ดนี่ก็คือเลือกมาได้เลยนะว่าชอบทานเห็ดอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เราใช้เป็นเห็ดเข็มทองนะครับเห็ดหูหนูนะครับผมเห็ดหิมะนะครับสีขาวเนาะ เห็ดชิเมจิขาวนะครับเห็ดฟางนะเห็ด นางรมหลวงนะฮะก็เอาแค่นี้พอเนาะ ส่วนเครื่องปรุงนะครับวัตถุดิบต่างๆก็จะมีนี่นะครับพริกแดงจินดานะครับทุบแล้วประมาณสิบเม็ดนะครับผม หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะหรือว่าใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะสัก สี่ห้า หัวนะครับผมใบมะกรูดนะครับสามใบ แล้วก็มะเขือเทศหนึ่งลูกนะครับผม ซุปก้อนเราใช้เป็นซุปไก่นะหนึ่งก้อนนะ ถ้าใครไม่ใส่ซุปก้อนก็ใช้เป็นน้ำสต๊อกแทนนะครับผม ข่าเนาะประมาณสัก สี่ห้า แว่นนะครับตะไคร้นะครับสักประมาณ สองถึงสาม หัวนะครับผมแล้วก็มีผักชีใบเลื่อยนะครับผม พริกแห้งคั่วพริกแห้งทอดนะครับปรุงรสด้วยมะนาวนะครับน้ำปลาเกลือแล้วก็ น้ำมะขามเปียกแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ตั้งน้ำแล้วก็ลงมือทำกันเลยนะครับ นี่นะครับใส่น้ำไปหนึ่งลิตรนะหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับผม ใส่เกลือไปปลายช้อนนะครับ ซุปไก่ก้อนนะครับหนึ่งก้อน แล้วก็พอน้ำเดือดอย่างนี้นะครับผมก็ ใส่ตัว พริกนะครับผม ตะไคร้ข่านะ มะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ สักหนึ่งช้อนครึ่งนะครับ ถ้าใครอยากให้สีมันใสเลยไม่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะครับผมใช้เป็นมะนาวแทนนะครับ นี่นะครับพอน้ำเดือดสักพักก็ใส่เห็ดต่างๆลงไปนะครับ ใส่เห็ดแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ต้องนานนะครับ สักไม่เกินสามนาทีเนาะเห็ดก็สุกแล้วนะครับผม สุดท้ายก็ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวนะแล้วก็โรยใบมะกรูดกับ ใบผักชีใบเลื่อยแล้วก็พริกแห้งนะครับ นี่นะครับช่วงนี้ก็ปรุงรสนะครับ น้ำหนึ่งลิตรเราใส่น้ำปลาประมาณ สี่ช้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเค็มไปนะหม้อนี้นี่เสิร์ฟได้ประมาณ สองถึงสาม ถ้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็ นี่นะครับผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูดนะครับ พริกแห้งนะ เราก็ปิดแก๊สนะครับ ปิดท้ายด้วย น้ำมะนาวนะครับ อีกประมาณสามช้อนนะครับ รับรองว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะ แต่เมื่อกี้ถ้าใครไม่ได้ใส่ตัว น้ำมะขามเปียกนะก็ใช้มะนาวสี่ช้อนเท่ากับน้ำปลานะครับรสชาติมันจะได้ดันกันเนาะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วเราขออนุญาตชิมรสนิดนึงนะครับ อืมดีงาม แซ่บจี๊ดจ๊าด ใครชอบต้มยำเห็ดรวมนะลองเอาสูตรนี้ไปทำนะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะถ้าใครชอบลองไปทำดูนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ